ตอนที่ดูฮายาเตะทุกครั้งเนี่ยเปิดไฟให้สว่างแล้วก็นั่งให้ห่างๆทีวีนะครับ
รู้ไหม
เออ
ท่านฮายาเตะคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ต้องไม่เป็นไรอยู่แล้วสิครับ ถ้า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 ให้ผมลงมือแล้วก็แค่นับตาของสื่อทาทามิเน่ะไม่เท่าไรหรอกครับ
แหมยอดเลยค่ะ
ไม่สมประกอบแล้วนะเนี่ย
สี่ห้า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสอง
ท่านฮายาเตะ
อะไรเหรอครับตอนนี้ผมนับถึงหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสองแล้วนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสามหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสี่เออหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยห้า
ใช่
คนอย่างเราเน่ะสมควรถูกคุณหนูทิ้งแล้วล่ะ
เออ
แค่ได้ทำงานในคฤหาสน์หรูขนาดนั้นน่ะ มันก็เหมือนกับฝันไปอยู่แล้ว
เออ
ก็แค่ตื่นจากความฝันไม่เห็นต้องเศร้าเลยนี่นา
ท่านฮายาเตะคะนี่นะ
ก็คุณอิซึมิ
ขอโทษนะคะ ท่านฮายาเตะดูไม่ร่าเริง ก็เลยอยากให้ร่าเริงนะคะ ขอโทษนะคะที่ทำอะไรที่ไม่ชินแต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ไม่ได้นะคะอย่าหัวเราะสิ
ไม่แล้วครับแต่เพราะแบบนั้นผมก็ร่าเริงแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะไม่เป็นไรแล้วล่ะครับใช่แล้วเราทำได้แค่พยายามตรงนี้เท่านั้นถ้าอย่างนั้นผมจะพยายามไล่นับตาของสื่อทาทามิในบ้านหลังนี้ให้ครบครับ
แม่ยอดไปเลยละค่ะ
สามสี่
ถ้าจะเพี้ยนไปแล้วจริงๆนะเนี่ย
แบบนี้อาจเกินเยียวยาแล้วละมั้ง พ่อบ้านพวกเขาคือผู้รับใช้ พ่อบ้านพวกเขาคือผู้อุทิศตน พ่อบ้านพวกเขาคือผู้พิทักษ์ซึ่งดูแลการใช้ชีวิตของผู้เป็นนาย ถูกแล้ว นี่คือสุดยอดเรื่องราวบูล้างผลาญของเด็กหนุ่มที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสาวน้อยผู้หนึ่งนั่นเอง
ใช่รู้ไหมครับว่าผมเป็นใคร ใช่กิลเบิร์ตไงครับเอ้าตอนนี้ก็ได้เวลาของฮายาเตะแล้วครับ
ฮายาเตะพ่อบ้านประจันบาน
運命に負けてしゃがみ込むなんてつまんないよ、それじゃかっこ悪いよ。嘘から出た誠、後悔はきっと身から出た錆絶対なんてバナる大きな波紋に飲み込まれてく体波に任せれば勘違いの夢的外れの期待強く思えばいつかつかめるさ。大地蹴り上げ走り出そう気ままに舞う風のごとく。
ตอนทำใจให้ไหวหวั่น
จริง ๆ เลย ดันขายฮายาเตะคุงให้บ้านซางิโนะมิยะแบบนั้นน่ะ เด็กอย่างเธอเนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ กระแสมันไปทางนั้นนี่
คิดจะเสียสิ่งสำคัญไปทีละอย่างด้วยการทำตัวแบบนั้นเหรอคะ
โอ้ยหนวกหูน่ะแล้วทำไมมาเรียถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
คุณคุณ เอส พี ทุกคนเขาช่วยบอกนะคะ
นี่พวกนายไม่ใช่พวกของฉันอย่างนั้นเหรอ
คือพวกผมน่ะต้องเป็นพวกของคุณหนูนากิสิครับ
โอ้ตายจริง งั้นเองเหรอคะ
เออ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 
งั้นเหรอคะ เป็นพวกของนากิสินะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนทรยศ
ทำตัวเอาแต่ใจแถมใช้อำนาจเนี่ยไม่มีใครเชื่อฟังหรอกค่ะ
คุณมาเรียนนี่ยอดไปเลยนะคะ ผู้ชายตัวโตแบบนั้นเชื่อฟังง่ายๆเลย
เขาน่ะไม่เหมือนเมดซุ่มซ่ามหรอกน่า
ว่าใครเป็นเมดซุ่มซ่ามคะว่าใครเหรอ
ขอโทษ
แต่ว่าถึงยังไง ถ้าไม่ร้องไห้ก็คงดีหรอก
เอ๊ะ
ก็เพราะการที่ขายเขาทิ้งไปในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเยนน่ะไม่ต่างจากที่พ่อแม่ใจดำของฮายาเตะคุงเคยทำกับเขาเลยนี่คะ
จะว่าไปคุณฮายาเตะเป็นคนที่บอบบางมากเลยนะคะ
ถึงจะยิ้มบนใบหน้าแต่ในใจเขาก็มีแต่น้ำตาค่ะ
แล้วแถมมาเจอผู้หญิงแรงๆแบบนากิตวาดใส่ทุกวันแบบนั้นน่ะก็น่าจะอยากร้องไห้อยู่หรอก
นี่ฉัน ทำเรื่องโหดร้ายกับฮายาเตะลงไปซะแล้วเหรอ
คงไม่ต้องบอกนะว่าทุกคนคิดว่าเพิ่งจะรู้ตัวเหรออย่างพร้อมเพรียงชุละ
ฉัน ฉันนะ
นากิ เออ
เงยแล้วเธอจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่ไม่ได้ร้องสักหน่อยอะ ฮายาเตะคงจะเกลียดฉันแล้วแน่ๆเลยไม่ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะนายน้อยต้องทำอะไรแน่ค่ะคุณหนู
ฉันเหรออย่างน้อยตอนนี้ฉันก็ซึมเรื่องอิซุมิอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงค่ะด้วยพลังแห่งรักของนายน้อยต้องทำให้คุณอิซุมิกลับมามองได้แน่
เหรอ
แต่ว่าแต่รู้รู้ไม่หล่อนี่นะ
นี่หล่อนอยากจะชกกันอีกยกใช่ไหม แต่เอาเหอะฉันจะลองพยายามทำอะไรสักอย่างแล้วกันรอก่อนนะ
เอ๊ะเอ๊ะนายน้อยคะ
แต่ว่าจะลากคอหมอนั่นกลับมายังไงดีล่ะ
ตายจริงเรื่องนั้นง่ายจะตายค่ะ ก็ตอนนี้ฮายาเตะคุงคิดว่าตัวเองถูกนากิเกลียดอยู่ ถ้าบอกว่านากิอยากให้กลับไปหาจนร้องไห้แล้วก็
แล้วกับอิซึมิล่ะ
สังหรณ์ของฉันบอกว่าถึงชอบก็คงไม่ได้ชอบขนาดนั้นหรอกค่ะ
ก็ถ้าให้สองคนนั้นจัดการก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะแต่ว่าฮายาเตะน่ะคงจะเกลียดฉันแล้วแน่ๆเลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองพิสูจน์ความรักดูหน่อยเป็นไรไปเล่า
ฮะ เออเออใครน่ะว่าแต่จะพิสูจน์อะไรน่ะ
ก็นะลองพิสูจน์รักดูเป็นไง
เออคุณหนูคะรู้จักเขาด้วยเหรอคะ เออถึงจะน่าอายแต่ก็เป็นญาตินะ
อายซะด้วยแถมไม่ใช่แค่ญาติธรรมดาธรรมดาด้วยนะเพราะเป็นผู้มีสิทธิ์ในมรดกของซันเซนอิงกิลเบิร์ตไงล่ะครับ
เออนี่เป็นญาติกันจริงๆเหรอคะถ้าทำได้ก็อยากตัดญาติที่รู้แล้วรู้รอดเลยนะแล้วพิสูจน์ความรักที่ว่านั่นมันอะไรนะ
พูดง่ายๆก็คือถ้าพ่อบ้านคนนั้นกับยูรักกันจริงๆแล้วก็ยังไงยังไงเขาก็ต้องมาแน่ๆยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่ามีลักพาตัวยูแล้วก็นะ หมอนั่นจะต้องมาหายูก่อนใครๆชัวร์ป้าบหมอกิวฟันธง
จะให้แกล้งถูกลักพาตัวงั้นเหรอทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ
โอ้ย
เออฉันก็ไม่เอาด้วยหรอก
ทำไมล่ะครับ
ยังไงฮายาเตะก็ไม่มาหรอก
ต้องเก๊กต่อไป
ไม่สิถึงบางทีอาจจะมาก็เถอะมันเหมือนเรียกร้องความเห็นใจมากกว่า
งั้นเหรอครับ ตายเถอะเป็นเด็กที่ตาขาวจังเลยนะครับเนี่ยคนอ่อนแอที่ไม่มีความกล้าในการดวลต้องมาสืบทอดตระกูลซันเซนอิงแบบนี้ดิโลกนี้มันจบเฮแล้วล่ะครับ
ก็เอา
ขอบอก ย่าย
จะแกล้งลักพาตัวหรืออะไรก็เอาเลยหนูคะแต่คนที่จะชนะก็คือฉันนี่แหละ
ต้องให้มันได้อย่างนี้สิย่า
อีกด้านหนึ่งที่บ้านซางิโนะมิยะ
แบบนี้น่ะดีแล้วจริงๆเหรอฮายาเตะคุง
จะดีหรือไม่ดีผมก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ถ้าเอาคำพูดของเด็กคนนั้นที่ใช้ชีวิตแบบคิดปุ๊บทำปั๊บมาคิดมากแบบนั้นน่ะเดี๋ยวก็ตรอมใจกันพอดีนะสิ
ก็คงจริงละครับ
ว่าอย่างนั้นซะเสียเลยวุ้ย
ว่าแต่ว่าฮายาเตะคุงไม่อยากกลับไปเหรอคะ
ฮะ
ไปอยู่ข้างๆนากิไม่มีอะไรที่จะผูกพันกับบ้านซันเซนอิงเลยเหรอคะ
สิ่งที่ ผูกพัน ความทรงจำ
โอ้ ใต้ดินโตเกียวนี่สุดยอดเหมือนเดิมเลยฮะ แต่ทำไมต้องลงมาถึงที่นี่ล่ะคะ
เพื่อพิสูจน์ความรักอุปสรรคมันก็ต้องชิ้นแป้งตามสิครับ
อย่าบอกนะว่าคิดจะสู้กับฮายาเตะอีกนะ
Yes ต่อให้เจ้าพ่อบ้านนั่นแกร่งแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีปัญญาเอาชนะเจ้านี่ได้หรอกครับ
นี่แกถ้าฮายาเตะบาดเจ็บขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ นักวิทยาศาสตร์ที่สร้างเจ้านี่เป็นอัจฉริยะมีก็เลยให้ใส่ระบบที่อ่อนโยนกับมนุษย์ไว้แล้วล่ะครับ
นี่เอ๊ะเจ้านี่มันชิ้นส่วนของอะไรเหรอ
อ๋อ นั่นน่ะเป็นชิปควบคุมของหุ่นยักษ์ที่เพื่อนคุณมาคิมุระไหว้วานให้สร้างเมื่อวานนี้ยังไงล่ะครับ
อืม นี่ฉันสร้างหุ่นยักษ์ด้วยเหรอ
เอ๊ะ
กำลังสลึมสลือก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้อะ
แต่แต่ว่าสมแล้วล่ะครับ ขนาดสภาพแบบนั้นยังสร้างของแบบนั้นได้นี่ครับ
เอ๊ะว่างั้นเหรอแต่ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกนะแค่ใช้ร่าง prototype ของเธอกับ system เวอร์ชัน แปดจุดสอง ของเธอเท่านั้นเองน่ะ
จะจะจะเจ้านั่นมันข้อมูลตอนที่ผมถอยที่สุดไม่ใช่เหรอครับอันตรายสุดๆเลยนะครับนั่นน่ะ
ไม่เอาหน้าเอ๊ะแล้วก็เพราะงั้นก็เลยต้องสร้างชิปควบคุมยังไงล่ะ
เออ งั้นหรอกเหรอครับ
เฮ้ยเบื่อจังเลยนะไม่มีเรื่องดีๆบ้างเลยเหรอเนี่ยเออ ไม่จริงนะร้อนๆจากเตาเลยนี่ต้องเป็นของขวัญจากพระเจ้าแน่ๆเลย ฮ่า อ้าม
ซูชิสุกิกะ
ไคโคคุชิเตะคุดาไซ
ฮายาเตะเขาจะมาจริงๆเหรอ ไม่สิต่อให้ฮายาเตะมาก็คงจะ
แหมอยู่บ้านคุณอิซึมิเนี่ยสบายใจจังเลยทั้งสงบเสงี่ยมแถมใจดีไม่เหมือนยายคุณหนูเอาแต่ใจนั่นน่ะแหมคิดถูกแล้วที่ถูกเซ้งมา
เอาเอานั่นเธอจิ้นเอาเองไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วล่ะทุกอย่างนะมันผิดที่ฮายาเตะหลายใจนี่แหละ
เธอบอกว่าใครหลายใจนะ
ซากุยะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ทำไมเหรอก็มาคอยดูเรื่องที่ลูกพี่ก่อนนะสิ
ว่ายังไงนะกิลเบิร์ตเป็นพี่ชายของซากุยะเหรอ
ฉันเองก็เพิ่งจะรู้เมื่อไม่นานนี้ล่ะเพราะนอกจากคนละแม่แล้วยังเป็นลูกลับๆอีกแต่ก็มีเขาใช่ไหมล่ะ
นั่นมันเรื่องน่าดีใจเหรอ
ว่าแต่ทำไมเรื่องถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ
เรื่องนั้นมันก็ ฮายาเตะหลายใจไปคบอิซึมินะ
ฮะ
ไม่ใช่แค่อิซึมินะฮายาเตะเองก็บอกว่าเล่นกับเธอเหมือนกันนะ
มันก็เล่นจริงๆนะนะที่เล่นมุกกันไงล่ะ
เอ๊ะ
ก็ที่เล่นมุกกันประจำนั่นแหละ
ไอ
อาฮ่า อะไรจ้านากิจังอายุแค่สิบสามแท้ๆแต่ตีความหมายของคำว่าเล่นไว้แบบไหนไม่ทราบจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่นะจะบ้าเหรอก็ต้องไปเล่นมุกนะสิไม่ได้เข้าใจผิดนะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงแล้วฉันรู้นะฉันรู้ยายหนูลามก เอ้า แต่ฟังดูโหดร้ายจังเลยนะ แต่พ่อบ้านเงินกู้นั่นก็ไม่เคยทำอะไรบกพร่องแท้ๆแต่โดนเธอขายทิ้งซะอย่างนั้นนะ
ไม่มาแน่ๆเลย ฮายาเตะคงไม่มีทางมาช่วยเราแน่ๆเลย
ฮ่าฮ่าคุณหนูถ้าคนเราเอาชนะความเข้าใจผิดแบบนั้นได้ความเชื่อใจก็จะยิ่งแข็งแกร่งนะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวความเข้าใจผิดเลยเพราะสิ่งที่จะตามมาก็คือรัก เอออะอะฮะ
ฮะ
เออเออหุ่นหุ่นมันขยับเอง
ลูกพี่
ขยับเองได้ยังไง
ต้องฆ่ามัน ต้องฆ่ามันไอเด็กผีทวินเทลผมทองกับพ่อบ้านนั่นมันต้องตายเพราะพวกมันชีวิตฉันถึงได้ย่อยยับ
เย้ย อุ้ย
เขาว่างั้นนะคะเอาไงดีคะ ฉันไม่อยากฟังคำสบถของผู้ชายไร้เสน่ห์ซะด้วยสิ
นั่นสินะอย่าไปยุ่งเลยพวกหนีเลย work กว่ามั้ง
เอ๊ะ
สำหรับลูกพี่ที่อยู่ข้างในก็เอายูอาเดสไปละกันเนาะ
อย่าทิ้งกันสิครับ my sister อีกอย่างเจ้านี่นะมันเล็งคุณหนูนากิอยู่นะครับไม่คิดว่าจะหนีกันได้ง่ายๆหรอกนะ
ใช่แล้วฉันไม่ยกโทษให้ยายหนูทวินเทลผมทองนั่นหรอก
ฮะ
เอาไปไหนเนี่ยยายหนูนั่นไปอยู่ที่ไหนแล้วไปมุดหัวอยู่ไหน
ใช้ ซี พี ยูรุ่นที่สูงกว่านี้หน่อยก็ดีนะ
ยายทวินเทลผมทองแกอยู่ไหน
แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะที่เรื่องจบก่อนจะบานปลายน่ะนะ เขาอาจจะกำลังเป็นห่วงเราอยู่ยังไงก็จะลองติดต่อนายน้อยดูนะคะ
แบบนั้นก็ดีนะ
เกิดอะไรขึ้นซากิอะไรนะอย่าบอกนะว่ายานากิโดนลักพาตัวอีกแล้วนะ
เอ๊ะเปล่าค่ะคือว่าไม่ใช่ลักพาตัว
น้อยแน่ฉันเป็นอิงนากิฉันจะฆ่าเธอให้ได้
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะฆ่ากันนะ
เปล่าค่ะไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แค่ลักพาตัวแต่จะเกิดคดีฆาตกรรมด้วยเหรอฮะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะตอนนี้เธอยังไม่ถูกฆ่าแล้วค่ะ
งั้นนากิกำลังจะโดนฆ่าแล้วอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
เออเอ้ยนี่ซากิซากิ
เออวัตรุคุงที่โทรมาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่ะแต่ซากิดันพลาดปล่อยให้นากิถูกลักพาตัวไปฆ่าซะแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่ไม่นะนากิจะฮายาเตะคุง
อ๋อ
เอ๊ะฮายาเตะคุง โธ่เอ้ย ช่วยไม่ได้แฮะเดี๋ยวฉันลองโทรดูอีกทีละกันเพราะถ้าทางตอนนี้คงเข้าใจผิดไปแล้วหงิงแหง่อะ
อ่ะจริงสิถ้าเก็บยายพวกนั้นให้หมดก็คงมียายนั่นอยู่ในนั้นสักคนนั่นแหละ
ฮัลโหล นี่ซากุยะนะ ยังไงก็นะ คือเหมือนจะมีปัญหาใหญ่ซะแล้วแหละมาช่วยทีสิอาจารย์
เฮ้ย เย้ย แย่ละถ้าจะวิกฤตแล้วจริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
อ๋อ
ท่านฮายาเตะนะไปช่วยนากิแล้วล่ะค่ะ
คุณหนูครับ
ไอ้เจ้าเนี่ยมันจู่โจมเรานะ
เฮ้ยว่าไงนะครับบังอาจทำร้ายคนสำคัญอย่างคุณหนูนากิถึงเป็นคนของซันเซนอิงก็ไม่ให้อภัยหรอกนะครับ
โอ้ยอย่าให้
เอาปากไปถ้าพวกแกไม่อยากเจ็บตัวก็ส่งยายหนูทวินเทลนั่นออกมาซะ
เฮ้ยมาดูถูกพลังของ เอส พี ตระกูลซันเซนอิงแบบนี้มันก็แย่นะสิครับ
ว่าไงนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไอ้เจ้าเซตเล็กของอันโดรยดูซะ นี่นี่ละคุณภาพของ เอส พี ตระกูลซันเซนอิงละ
เอ๊ะ
เจอแล้วยายทวินเทล
ไม่นะ
เอาล่ะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ซะที่ไหนกันเลยยะ นั่นสิคะแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วล่ะค่ะ
ฉันตามทันแล้วนะสาวน้อย
ไม่นะไม่นะไม่นะตามทันแล้วคิดจะทำอะไรคะ
เอ๊ะ ทำอะไรนะหล่ะ ไว้ ถ้าอย่างนั้นเราก
ไว้เมื่อ็กี้มันอะไรคะแถมขยับนิ้วซะน่ากลัวเลยนะคะ
แล้วหูหน้าไม่อีหนู
ก็หลบสิยายเปลือก
นายน้อย
เชื่อเลยอย่าให้ฉันต้องดูแลตลอดสิ
แล้วนายน้อยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อ๋อนี่มันอยู่ใต้บ้านอิซึมิพอดีนะ ฮะฮะอะไรอ่ะ
นายน้อยค่ะ
เอ้ยบ้าเหรอ
หลงนึกว่าเป็นเด็กมาตลอด แต่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย เออเป็นผู้ใหญ่งั้นเหรอ ก็ต้องดูของแบบนั้นหรือเปล่าไม่ได้นะคะ
หา
ยังเร็วไปที่นายน้อยจะดูวิดีโอโป๊นะคะ
บ้าใครจะดูของแบบนั้นกันเล่า
เฮ้ยพวกยูรีบๆหนีสิอย่ามัวจูจีกันอยู่
คราวนี้แหละหนีไม่พ้นแน่
แกน่ะเลิกบ้าได้แล้วไอ้หุ่นกระป๋อง
ฮะ
ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไงไอ้เศษเหล็กไอ้เจ้าปูพิการไม่สมประกอบ
นะนี่แก
ให้ตายสิดีไซน์กับคาเก๊ไม่อินจินแดงแท้ๆแต่มาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะแบบนี้ไงแกถึงไร้เสน่ห์นะ
เออเลย
คู่ต่อสู้ของแกคือฉันคนนี้ซันซันอิงนากิจะเป็นคู่มือให้เอง
ถ้าอย่างนั้นจะจัดให้ตาม request
อันตรายครับคุณหนู
จะเตะเราไปไหนหมอนั่นน่าจะมาถึงที่นี่ก่อนฉันซะอีกนี่นะ
งั้นเหรอ ฮายาเตะคงจะไม่ยอมมาจริงๆสินะ คุณหนูนากิคะ เขาคงจะไม่ยอมมาหรอก เขาคงเกลียดเราแล้วล่ะ
หนีไปสินากิ
ตายซะ
ฮายาเตะ ฮายาเตะ
จะหาย
ฮะ
เมื่อกี้เนี้ยเรียกผมใช่ไหมครับคุณหนู
ฮายาเตะทำไมนายถึงได้
ทำไมน่ะเหรอครับ ก็คุณหนูน่ะเรียกชื่อผมนี่นา
แกคงจะไม่บอกหรอกนะว่าลืมความแค้นที่ก่อกับฉันไปแล้ว
หรือว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับคุณหนู
พร้อมยายหนูนั่นเลยคอย
ไม่เป็นไรหรอก
นั่นแหละครับ
อย่ามา
โล่งอกไปที ไม่ต้องรีบร้อนหรอกความผิดของแกที่ทำให้คุณหนูตกอยู่ในอันตรายน่ะฉันจะให้แกชดใช้อยู่แล้ว
หรือว่าตอนนี้หมอนั่นกำลังโกรธเนี่ย
ว่าแต่คนที่ปกติไม่เคยโกรธตอนฟิวขาดนี่ สยองแฮะ
เฮ้ยบอยอย่าเพิ่งลืมมีสิครับกิลเบิร์ตอยู่บนหุ่นตัวนี้นะครับเฮ้ย
แบบนี้เองเหรอคนร้ายที่ลักพาตัวคุณหนูมาก็คือแกละสินะ
มันก็ไม่ใช่สักทีเดียวนะครับพวกคุณหนูก็รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องคราวนี้นะครับ
รู้เห็นเป็นใจอย่างนั้นเหรอถ้างั้นแกจะบอกว่าพวกคุณซากิรวมหัวกันทำเรื่องบ้าๆอย่างแกล้งถูกลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ ว่าไงครับคุณซากิ
ไม่ใช่นะลูกพี่กิลเบิร์ตนะลักพาตัวเพราะอยากได้มรดกตั้งหากเล่า
เห็นไหมล่ะ
sister สุดท้ายสิ่งที่เชื่อถือได้ก็มีแต่เงินตราสินะครับเพราะงั้นผมจะขอทำตามเงื่อนไขแล้วรับมรดกของซันเซนอิงไปละครับ ก็สรุปว่า destroy มันให้หมดไปเลย
ฝันไปเถอะครับ
ย่า
ฉันน่ะไม่ยอมให้คุณหนูต้องพบกับอันตรายมากกว่านี้แล้ว
ฮายาเตะ
ไปบอกผู้มีสิทธิ์สืบทอดคนอื่นด้วยนะ ถ้าอยากได้มรดกของตระกูลซันเซงอิงแล้วก็ก่อนอื่นต้องโค่นอายาสกิฮายาเตะผู้เป็นพ่อบ้านซะก่อน
แต่บ้าถ้านายทำแบบนั้นน่ะมันอันตรายขนาดไหนรู้หรือเปล่าล่ะ
ผมทราบดีครับ
แล้วอีกอย่างแต่แกมิคาโดะนั่นคงจะไม่ยอมรับเงื่อนไขแบบนั้นหรอกฮะ
นี่นี่เนี่ยอาจจะเกลียดนายด้วยความเข้าใจผิดจนเฉดหัวนายทิ้งอีกรอบก็ได้นะ
ผมไม่ว้าวอนหรอกครับถ้าหากว่าคุณหนูจะเกลียดผมน่ะ แต่ความรู้สึกที่ผมเห็นคุณหนูเป็นคนสำคัญที่สุด จะไม่มีวันเปลี่ยนแล้วครับ
อย่ามา love comedy สไตล์เกาหลีนะให้เก่งสักขนาดไหนก็ชนะเจ้าหุ่นนี่ไม่ได้หรอกครับฮายาสกิฮายาเตะ คนที่จะโดนฉลองเลือดน่ะแกตั้งหากแล้วครับ
ฮายาเตะอันตราย
ไม่ต้องห่วงแล้วครับผมไม่เป็นไรหรอก ก็กะไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบเนี้ยผมก็เลยเตรียมมาพร้อมแล้วล่ะครับ
ว่าไงนะ
เฮ้ย
อีแบบนี้มันผิดกฎหมายควบคุมอาวุธนะ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะถ้าแค่วิธีใช้เจ้านี่แล้วก็ฉันจำขึ้นใจได้เลย
ไปจำมาจากไหนอะ
ถ้าหากเพื่อปกป้องคุณหนูแล้วแล้วก็ไอ้กฎหมายควบคุมอาวุธอะไรพันนั้นน่ะช่างหัวมันเถอะนา ยังจะเอาอีกไหมครับ
ต่อให้คุณโค่นผมได้ก็ต้องมีกิลเบิร์ตที่สองและสาม ยาย
จอมมารบ้าไหนฟะฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับยอมแล้ว ยอมแล้วครับ
แล้วศึกอาละวาดกระสุนก็จบลง
ฮายาเตะ
อะไรเหรอครับคุณหนู
ตามด้วยสาวน้อยและพ่อบ้านที่สบตากัน
เปล่าคือว่า
ขอโทษที่ไล่นายออกเพราะอารมณ์ชั่ววูบขอร้องแล้วนะกลับมาที่คฤหาสน์กับฉันเถอะนั่นคือคำที่นากิอยากจะพูด
แต่จะว่าไปเมื่อกี้ผมก็เปลี่ยนเงื่อนไขสืบทอดมรดกเพราะอารมณ์ชั่ววูบจะให้ผมอยู่ข้างๆคุณหนู อาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะพูดแบบนั้นน่ะตอนนี้ผมเป็นพ่อบ้านของอิซึมิสินะครับ
เรื่องนั้นมันคือว่า
แต่ว่าดันผุนผันออกมาแถมทิ้งงานที่ยังค้างคาอยู่อาจจะโดนไล่ออกแล้วก็ได้นะครับ
ฮะ
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็คงต้องแบกหนี้ร้อยห้าสิบล้านเยนเดินเตร่บนถนนอีกแล้วสินะครับเนี่ย จะมีสาวน้อยน่ารักที่ไหนช่วยหางานใหม่ให้ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ถ้าถ้างั้น
อ๋อ อ๋อ
มาเป็นพ่อบ้านของฉันมา
ครับคุณหนู
ดีแล้วเหรอคะคุณอิซึมิ
จะซื้อหรือขายคนด้วยเงินนะไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วอีกอย่าง
แล้วอะไรเหรอคะ
สองคนนั่นน่ะเหมาะสมกันดีออกนะคะ
<laughs>
นากิกับ
ฮายาเตะกับ
เครือข่ายพ่อบ้าน
หรือขายพ่อบ้าน
ฉันมีไอเดียดีๆด้วยล่ะซันสติงนากิไงล่ะ
อายาสกิฮายาเตะครับ
ไอซาวะซากุยะจ้า
แหมคุณไอซาวะเพลงที่ฟังแล้วเท่ชะมัดเลยนะครับเนี่ย
ก็เพลงนี้มันใส่เสียงเรียกแห่งวิญญาณของฉันลงไปด้วยนี่เพลงนี้น่ะเป็นเพลงแห่งความเศร้าของสาวโอซาก้าใช่นะ
ทำไมฟังแล้วรู้สึกมันเชยสะบัดเลยก็ไม่รู้สิ
หนูน้อยอย่างนากิคงจะเด็กเกินกว่าจะซึ้งในความเยี่ยมยอดของเพลงนี้มั้ง
จะไม่เข้าใจทั้งชาติฉันก็ไม่เกี่ยงนะ
คราวหน้าเป็นตอนพิเศษครับอย่าพลาดชมละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่ฮายาเตะนายตั้งใจจะทำอะไรน่ะเลิกล้อเล่นแปลกๆสักที
เอ๊ะเออ
ฉันเนี่ยไม่ยกฮายาเตะคุงให้หรอกนะเพราะเขาเนี่ยเพราะเขาคนนี้นะคือพ่อบ้านคนสำคัญของฉันนี่
ตอนหน้าพ่อบ้านประจันบานของจะไปถึงในอีก ยี่สิบเก้า นาทีกรุณาเตรียมค่าใช้จ่ายให้ครบตามสัญญาด้วยนั่นคืออดีตอันแสนไกล
ฮายาเตะความจำเสื่อมงั้นเหรอนี่มันบ้าชัดๆเลย
ตอนหน้าเตรียมใจเต้นกับฮายาเตะตอนแต่งหญิงได้เลย